ข้อเสียของการเสียบปลั๊กทิ้งไว้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าอายุการใช้งานสั้นลงนะครับ เพราะว่ามันจะมีกระแสไฟฟ้าจ่ายไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้าตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เปิดใช้งานเท่านั้นเองนะครับ แต่บางทีเราก็ลืมถอดปลั๊กนะอันนี้เข้าใจนะครับ แล้วก็บางทีแบบถอดบ่อยๆเนี่ยคือปลั๊กมันแน่นนะครับ ถอดทีเนี่ยมันสะเทือนถึงตัวปลั๊กปลั๊กมันจะหลุดออกมานะครับ ถอดเสียบถอดเสียบบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวปลั๊กมันหลวมได้นะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการสั่งตัวปลั๊กมีสวิตช์ตัวนี้ครับมาใช้งานครับ คือตัวนี้เนี่ยมันสามารถเปิดปิดแยกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเปิดตัวสายชาร์จ หรือว่าจะเปิดตัวปลั๊กนี้ อันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ไม่ต้องถอดเสียบถอดเสียบปลั๊กบ่อยๆนะครับ แล้วตัวนี้เราซื้อมาแค่ฝาหน้านะ สามารถถอดฝาเดิมออก แล้วก็เอาฝาตัวนี้ใส่แทนฝาแล้วก็ปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กยี่ห้ออะไรสามารถใช้แทนได้หมดนะครับ ตัวฝาตัวนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อนาโนอิเล็กทริกนะครับ มีมาตรฐานมอกรองรับ ใครที่เจอปัญหาแบบผมแล้วอยากได้ตัวปลั๊กตัวนี้ไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ที่ตะกร้าสีเหลืองตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับ